สนับสนุนโดย Deep Pocket เติมเงินซื้อเกมง่ายผ่าน Steam App Store หรือ Play Store ไม่ง้อบัตรเครดิตนะจ๊ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ This Is Game ที วี ค่ะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารแวดวงการเกม ข่าวอะไรใหม่เกมไหนมาดูได้ที่นี่ เพราะที่นี่คือเกมค่ะ
คือทำมือไม่ถูก
เออไม่ทำงานไม่ทำงานนี่ก็แบบไป
พอพูดคนเดียวเขิน
ก่อกวนคนอื่น
เออมันมีเส้นด้วยอ่
อ่า
ค่ะแล้วกลับมาพบกับครีมคนสวยกันอีกเช่นเคยนะคะ
า
และนอกจากนี้ค่ะยังพบกับพี่ปอม
จ้ะ ครับผม
วี อาร์และพี่ยอ
ครับ
สิบหกบิตค่
ครับผม
ใช่แต่วันนี้พี่ครีมไม่ได้สระผมนะครับ
ะ
ถึงว่านั่งอยู่ใครจะทักว่าใครเหยียบขี้มาไม่กล้าพูด
เออ วันนี้มีอ่ะร้องไห้เลย เอาวันนี้น้องครีมมีอะไรจะมาคุยพวกพี่ฮะ
อ่า
หนูได้ข่าวหนึ่งอ่ะ มันเป็นเกี่ยวกับการประมูลเกมที่มันกำลังฮิตอยู่ช่วงเนี้ยพี่
อ๋อ
อ๋อ ก็คือหัวข้อคือเรื่องการประมูลไอเทมหรือเปล่า
ใช่
อ่า
อ่า
ก็ล่าสุดนะครับที่ผ่านมานะครับเมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านี้มีงานเกม
ครับผม ฮะ
Ragnarok
Ragnarok เกมใน
อ่า
อ่า
ตำนานตอนนี้จะสิบห้าปีแล้ว
ใช่
กลับมา
ฮะ
นะ rebirth rebirth ใหม่
Rebirth Rebirth ใหม่นี่เซิร์ฟเถื่อนเนี่ยเซิร์ฟ Rebirth
<laughs> ไม่ใช่นั่นมันเซิร์ฟเถื่อนนี่เออพูดไม่ใช่อ่านะครับก็กลับมาทำใหม่นะครับโดย Electronic Extreme
เซิร์ฟเถื่อน เออ ครับ เอ
ใช่แล้ว
เออกลับมาครั้งนี้ไม่ธรรมดานะกระแสดีมาก
อยังไง คน
อืม
นะครับยอดซี
ล้นหลาม
ซี ยู อะไรที่แบบโหดีมาก
โอ้ถึงถึงขั้นที่เขาจำได้ว่าช่วงที่แหลกๆมากๆพี่เขามา
ใช่
ครับ
มาแปะบนเพจเลยว่าแหลกเพราะอะไรโอ้ซี
เออ
ซี ยู อย่างพี่ปองบอกขึ้นกราฟเยอะ
เยอะ
เออ
มาก
อืม
ใช่นะครับก็ได้รับความนิยมสูงมากก็ล่าสุดเพิ่งมีการจัดประมูลไอเทมด้วยเพื่อไปทำการกุศลบ้านนกขมิ้น
ใช่ อื
เออกิจกรรมดีๆแต่ว่าประเด็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้
มนะฮะ ครับผม
การประมูลไอเทมครั้งนี้มูลค่าในการประมูลเฉียดล้าน
ครับผมเฉียดล้าน
โอ้โห
เออ
เป็นเยอะมาก เป็นประวัติการใหม่ในเขาเรียกปีนี้เลยนะ
ในเกมอ่ะ
อ่า
ในเกมเลยนะเออ
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นเกมที่เพิ่งเปิดเกมก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยเราก็ยังรู้สึกแบบว่าไม่เท่าไหร่แต่นี่เป็นเกมที่แบบสิบสามปีแล้ว
ฮะ ใช่ สิบสามสิบสี่ปีละ
แล้วก็กลับมาเปิดใหม่แต่ว่าราคาไอเทมในการประมูลยังสูงขนาดนี้คิดดูแล้วกัน
สูงใช่คือเหมือนมีคนอยากได้มากๆนะ
อ่า
เจอร์ปี้
ไอเทมนี่ฮะ
เจอร์ปี้ป่ะ
เจอแล้วพี่
ไอ้ที่ตอบดอกจากโพลิ่งอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ๋อ
เป็นหมวกเป็นหมวกเออหมวกเขา
เป็นหมวก
อืม
นี่
บอกว่าเป็นชิ้นเดียวในเซิร์ฟ
อันนี้ป่ะอะไรหมวกบาโฟเหรอ
ฮะใช่ไหมอะจำชื่อหมวกไม่ได้แต่เป็นไอเทมหมวกอะ
ใช่ไหมไม่รู้ เอ่อแต่รู้ว่าเป็นไอเทมหมวก
ชิ้นเดียวในเซิร์ฟไปจิ้มไปปุ๊บเป็นชื่อของคนที่ประมูลได้
ฮะ
อ๋
เลย
อ๋อ ความพิเศษไง
สลักชื่อสลักชื่อ
ออื ม
เหมือนที่คราวที่แล้วที่เป็นโรงพยาบาลบ้าครีมอ่ะ
อ่า
เออ อันนี้ก็จะเป็นหมวกของเขา แต่ว่าเป็นเกมอาร์โอ
ตอนนั้นเท่าไหร่นะตอนนั้นหกแสนหรือเปล่า
เออ แล้วสัก
อันนี้
เออ
อย่างแล้วราคา
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
ฮะอันนี้ก็รวมแล้วประมาณเกือบล้าน
อันนี้เท่าไหร่
เกือบล้าน
เก้าแสนปลายๆปริมๆ
โอ้โห
ใช่
อ่า
เพราะว่ามีชื่อเขาสลักอยู
อืม แล้วมัน
อ่า
่
มันเพิ่มแบบ status เลยปะ
ไม่ความจริงเป็นไอเทมแฟชั่นเฉยๆเพราะว่าเขาไม่ต้องการ
อ๋อ
ใช่
ให้เสียพวกสมดุลในเกม
แฟชั่นเฉยๆเลย
ใช่แต่ว่าอย่าลืมนะ
อืม
ไม่มีไง ครีมไม่มี
ไม่มีทางเปิดในเซิร์ฟแล้วไปเจอใครอันนี้เหมือนแบบว่าขับเฟอร์รารี่ในเซิร์ฟเลย
เออ เออ
อืม
รวยมากเออ
ใช่ ทีนี้แหละก็คือแบบ เราก็จะมาคุยกันว่าเฮ้ย ไอเทมมันมูลค่ามันจริงๆมันเท่าไหร่กัน
อ่ะ
อืม
ทำไมต้องราคาถึงขนาดนี้เอ
เออ
อ
ก่อนที่จะถามพูดถึงมูลค่าไอเทมจริงๆแล้วเนี่ย
ครับผม
เคยเห็นการประมูลไอเทมเกมอื่นก่อนหน้านี้ไหม
ช่วงถ้าเป็นช่วงผมอะช่วงยุคผมเห็นเคยเห็นไม่ว่าจะเป็นเกมเต้นเกม
อืม
เอ็ม เอ็ม โอ อะไรอะเห็นอยู่อ่าถ้ายุคทีมอะไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า
อ่า
ไม่
ไม่ทันเนาะไม่เคยเห็นเออ
ยังไม่เคยเห็นประมูลไอเทมใช่ไหมผมครั้งครั้งแรกเลยนะที่เคยรู้เรื่องประมูลไอเทมในเกมตอนนั้นเกมสามก๊กเป็นสอง
ฮะ เออ
ดี ด้วย
เออนึก
อืม
ประมูลเป็นม้า
นึกสภาพเป็นม้านั้นน้องคิมเป็นม้าสองดี
ม้าสองดีหน้าตาดูโง่ๆด้วย
ตัวดำๆหรือเปล่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
อ่า สามแสน ตอนแรกแบบสามแสนเลยเหรอ
สัตว์ เอาไปทำอะไรวะ
เอ
<laughs> เอาไปทำอะไรวะ
อ
แล้วมีคนประมูล
มีคนประมูลไงราคามาถึงมาจากการประมูล
ใช่ ยก ยกเลยมุ้ยเขาจะยกไอเทมขึ้นมาวิธีการประมูลเหมือนเราประมูลไอ้ไอ้รถยนต์ทะเบียนนะครับยกมาไอเทมมาม้าดำนู้นชื่อม้าดำเหมือนกันม้าดำเปิดราคาที่
เออ อ่า อ่า
หนึ่งพันบาทอันนี้ก็สู้น้องครีมมายกสามพันพี่ปอมห้า
อ่า อ่า
อ๋อไปเรื่อย
พัน ไปเรื่อยๆสู้กัน
ตอนนั้นที่สนใจเพราะว่า organizer ที่ก็จัดงานเดินมาบอกพี่รู้เปล่างานนี้จัดงานทั้งงานเนี่ยสามแสนแค่นั้นเท่ากับไอ้ม้าตัวเนี้ยได้ค่าจัดงานทั้งงานแล้วอ่ะ ม้าตัวเดียวอ่ะไอ
เออ
ๆคุ้มมากคุ้มมาก
เทมชิ้นเดียวอ่ะเออ
ใช่ก็จะสู้ต่อสู้กันปั๊บปั๊บปั๊บแล้วปิดจากที่ปองปิดราคาที่สามแสน
อืม
อื
เออ
เอ
ม
อ
ก็จะมีหลายๆเกมนะที่มันมีมูลค่าอย่างนี้ หรือว่าเกมระดับที่แบบเอาไม่นับประมูลด้วยกัน
ใช่
พูดถึงมูลค่าของไอเทมในเกมอย่างมี Counter Strike Online
อืม อ่าเคยได้ยินข่าวบ้าง
มีเคยได้ยินข่าวไหม มีดใน Counter Strike Online ที่มาจากกล่องกล่องสุ่ม
เคยเห็นไหมที่เขาวิ่ง
เคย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 
อ่า
เออ
มันมีมีดเล่มหนึ่งราคา ห้าแสน บาท
โอ
เพราะว่ามันมีเล่มเดีย้วบ้านในเซิร์ฟ
มีเล่มเดียวในเซิร์ฟ
ใช่
ซึ่งการที่มีดมันไม่เหมือนปืนนะที่ถือไปตรงๆแล้วคนจะเห็น ต้องกดหยิบขึ้นมาด้วยนะ
เออ เออ
หยิบขึ้นมาต้องชักไปแทงกันด้วย
อืม
แล้วมีดนะไม่ใช่ปืนนะ
เออ
ที่จะแบบแทงง่ายๆ
เออแทง งี้เออ
เออ
มันจะเท่ตอนตายอ่ะปึ้งแล้วมีดเรา
เท่ตอนเท่ตอนแบบปาดแล้วแบบ โอ้โห นี่โดนมีดมูลค่าห้าแสน
อ๋อ
โอ้ยดีใจจังเอ
ตาย
อ๋อ
อ่ามีความ
อ
อืม
หล่อ มีความหล่อ
นี่มันคือเขาเรียกอะไรความแรของไอเทมที่มันมีชิ้นเดียวมันเลย
อ่า
อืม
แพง
อ่า
อย่างพี่ปอมเห็นในนี้ผมเมื่อก่อนผมก็เคยเห็นไอ้นี่ชุดชุดแฟชั่นในเกมก็ประมูลไปรู้สึกจะเป็นแบบ
อ่า
ชุดแฟชั่นนะเหมือนเกาหลี
เพิ่ม stat ไหม
รู้สึกไม่เพิ่มแฟชั่นเหมือนกัน
อ่าก็แฟชั่นแหละ
รู้สึกตอนนั้นหนังเกาหลีจะดังเรื่องอะไรปิ้นปิ้นอะไรสักอย่างอ่ะ
อ่า Prince of Persia
เออ อ่าใช่เป็นอีว้ายนั่นมันออกไปทางยุโรปหรือเปล่าเขาก็ประมูลกันอันนั้นก็โอ้ได้หลายตังค์อ่ะเป็นแบบ
อ่า อืม
คุณแม่ก็ยืนเคียงข้างคุณลูกเลยนะ
อ่า
ประมูลจะเอาคนนู้นก็จะเอา
อืม
อ่า
อืม
จบไปถ้าผมจำราคาที่แน่นอนไม่ได้แต่ว่าหลายตังค์อ่ะ
อ่า
เออก็คือแบบ
แล้วหลังจากนั้นอีกหกเดือนก็เกมปิด
เกม
<laughs>
ถูกชื่อ
เออ
ก็
เธอจะขวัญอ่อนไปไหนวะ
ขวัญอ่อนจริงเลยตกใจกระโตกโคกฮาก
ตกใจ เออ
อ่ะวันนี้ก็เลยเราอยากจะมาพูดว่าเอ้ยจริงๆแล้วไอเทมในเกมเนี่ยมูลค่ามันจริงเท่าไหร่บางคนอาจจะบอกว่าก็แค่วาดรูปเป็นแบบขึ้นโมเดลมามันจะแพงอะไรนักหนา
ครับ เออจะแพงอะไรเออ
อืม
อ่า
อย่าลืมนะว่าเขาอ่ะต้องกินต้องใช้เนาะเออมีพ่อมีพ่อมีแม่ต้องส่งเนาะ
ไม่จริงๆแล้วอ่ะถ้าคิดมูลค่าในเกมอ่ะเขาต้องคิดอย่างนี้บอกว่าสมมุติว่า
เออ ครับผม
ว่า
บริษัทเกมเกมหนึ่ง
โห
ทำไอเทมไม่โหดทำไมล่ะ
จะโหแล้วจะตื่นเต้นอะไรวะ
ทำไอเทมออกมาชิ้นหนึ่งสมมติทำไอเทมปืนออกมาชิ้นหนึ่ง
ครับผม
อ่าอ่าอ่า
ปืนเนี่ยมีคนซื้อกันทั้งเซิร์ฟเนี่ยรวมกันเนี่ยบริษัทเกมได้เงินหนึ่งล้านจากการซื้อปืนตัวนี้
อืม ครับ
อืม
แปลว่ามูลค่าจริงๆของไอเทมตัวนี้คือหนึ่งล้านบาทนะที่สร้างรายได้ให้กับบริษัทเกม
อ่าเห็นไหม เออ
ดังนั้นที่เวลาเราเห็นแบบว่าอย่างพวกแบบว่าพวกเครื่องดื่มอะไรที่มาทำแบบกิจกรรมแจกไอเทมอะไร
อืม
อ่าที่มีกระป๋องแล้วมีโค้ดอยู่
เงี้ย อ่าเขาก็จะคิดราคาจากประมาณนี้สมมุติบอกว่าอยากได้ปืนที่แบบสำหรับปืนเป็นลายคุณต๊อปเท่าแก่น้อยหนึ่งอัน
อืม เออ
อ่า
เออโดยที่แบบว่าอันนี้จะแจกให้กับคนที่ซื้อเถ้าแก่น้อยอะไรเงี้ยเขา
ใช่
อืม
ก็ต้องคิดค่ายเกมก็จะคิดว่าอ่ะสมมุติว่าเราทำไอเทมมาหนึ่งชิ้นมาขายได้หนึ่งล้านบาทอัน
อ่ะ
อืม
เนี้ยเราก็ต้องขายคุณต๊อปคุณต๊อปไปแจกฟรีอ่ะหนึ่งล้านจะแจกเท่าไหร่ก็ได้อ่าก็จะประมาณ
อืมใช
อืม
นึงแห่ละมันก็เลยเป็นที่มาของมูลค่าจริงๆของไอเทมในเกม
อ๋
ใช่
อย่างย้อนกลับไปที่
อ
Ragnarok บอกว่าไอเทมทำไมมันแบบถึงหนึ่งล้านต้องบอกว่าไอเทมมันมีชิ้นเดียวไง
ครับผม เออ อืม
อืม
แล้วมีชิ้นเดียวไม่พอปุ๊บมันเป็นชื่อของตัวเองอีก
หาไม่ได้ เออ
ถ้าเขาไอเทมนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาจะขายได้คนทั้งเซิร์ฟเนี่ยเขาน่าจะมูลค่าประมาณเท่าไหร่ดีไม่ดีไอเทมนี้มันอาจจะขายได้ สี่ห้า ล้านก็ได้แต่เขามาประมูลในราคาหนึ่งล้านก็ได้คนเดียวก็หลอกอะนะ
อืม ใช่ ได้คนเดียวและไอคนนั้นก็จะขายต่อไม่ได้เพราะเป็นชื่อเขาแล้ว
อ่า หรอไม่รู้อันนี้เขาล็อกป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะเทรดไม่ได้ป่ะคือน่าจะให้ไปเลยเพราะว่าสลักชื่อแล้ว
ใช่คิดว่าอย่างนั้น
อ่า
มากกว่า
มันเคยมีเรื่องเราพูดเล่นๆกันบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะการที่แบบว่าเรามีเงินแบบเป็นล้านอะไรเงี้ยอยู่โลกข้างนอกเนี่ยเราก็อาจจะเป็นคนธรรมดาไม่ได้โด่งดัง
ฮะ เออ
เออแต่หนึ่งล้านสามารถซื้อชื่อเสียงในเกมได้
ใช่
เคยเห็นแบบที่หนึ่งของเซิร์ฟแบบตีบวกวะตีบวกแล้วแบบเขาใช้เงินไปประมาณหนึ่งแสนบาทในการ
เออ
อืม
ตีบวกคนบอกโอ้หนึ่งแสนเลยนะ
เออ
ทุกคนรู้จักชื่อพี่คนนี้หมดเลย
เออแล้ว
ว่า
อืม
เดินมา
พี่คนนี้ชื่อนี้แบบโอ้โห
เออ
คนมาติดตามเงินหนึ่งแสนบาทจริงๆแล้วอยู่นอกก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันเดียว
ใช่ ก็แค่ ใช่นี่อยู่ในอยู่ในนี้คนรู้จักเป็นร้อยเป็นพันนะ
เออโอ้มีชื่อเสียงโด่งดัง
เออใช่ไหม เวลาแล้วมีการบอกต่อนะถ้าเมื่อก่อนสมัยก่อนนะแล้วนะเรานะครีมถ้ามุดครีมจะไปตีดาบก็จะถามเลยเฮ้ยช่างพี่คนนี้ก็อยู่ตรงไหนวะอ๋ออยู่มอบนไปแล้วไปหามอบน
อ่ะ เออ เอา สร้างชื่อเสียงให้คนรอบข้างด้วยละกิว
ใช่ ตีไปไม่โกงแค่เอาของมาบวกค่าตีนิดหน่อยเอาดาบไป
อ่า เอ
อ๋
อะไรอย่างงี้ไงแล้ว
อ
อ
เพราะว่าในดาบที่เขาตีจะมีชื่อเขาติดพ่อค้าคนนั้นติดอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเรียกว่าธุรกิจในเกม
ใช่
อืม
นี่แหละก็เป็นที่มาใช่ไหมพี่
อืม
นะครับผม
เริ่มประมงประมูลกันไป
อ่า
มูลค่าก็เยอะ
Ragnarok เนี่ยทำไมไอเทมมันมูลค่ามันสูงขึ้น
ใช่
ต้องมองอย่างนี้มองว่าเอ่อคนที่เล่น
อืม
Ragnarok สมัยเมื่อ สิบสามถึงสิบห้า ปีก่อนเนี่ย
อ่ะ
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่มต้นก็ประมาณ
ยุคเรา
สิบถึงสิบห้า
เราตอนนั้นที่ผมเล่นครั้งแรกรู้สึกผมจะเออสิบเจ็ด
อ่าแถวๆมหาลัยก็บางทีอาจจะ
สิบเจ็ดสิบแปด
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า อย่างเงี้ยพอผ่านไป
เออ
สิบสาม ปีคนที่อายุ สิบห้า ก็อยู่ประมาณ สามสิบ
สามสิบ
แล้วก็ ยี่สิบห้า ก็อยู่ สี่สิบ แล้วเป็นช่วงวัยทำงานหมดแล้วหาเงินกันหมดแล้ว
อ่า ฮะ
เรียกว่ามีเงินกันอ่ะคราวเนี้ยเออบางทีของบางอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบความความฝันวัยเด็กอ่ะเออตอนเด็กๆตอนนั้นก็เรียนอยู่ไม่มีเงินขอตังค์พ่อแม่เออไม่สามารถซื้อของแพงๆได้
เออ ครับผม เออไม่มีเงินเออ เออ
พอโตขึ้นทำงานแล้วก็เราก็เริ่มซื้อของสนองนี้ตัวเองที่อยากได้ตอนเด็กๆแล้ว
มาเติมเต็มเข้า
อืม
อ่าของอะไรที่อยากได้ตอนเด็กแบบเครื่องเกมรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยอยากได้ตั้งแต่เด็กๆเงี้ย
มา เออเออใช่ใช่ใช่
เออแล้วงั้นเราก็น่าจะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเออ
คือแบบของที่เราอยากได้ตอนเด็กๆอ่ะมันไม่ได้ตอนนี้อ่ะเริ่มมีเงิน
อืม
มีเงินซื้อได้
แล้วเราก็ จ่ายเงินซื้อมัน
เออนี่แหละ
มันต้องถามบอกว่า ความสุขตอนเด็กๆเรามีมูลค่าเท่าไหร่ล่ะที่เรายอมจะจ่ายเงินซื้อให้มัน
อ่า ใช
อื่
เออ
เอออย่างผมเป็นผมเป็น
มใช่ใช่
อ่าก็มองย้อนไปนะนอกจากเกมแล้วแบบบางทีเป็นของเล่นหรือของกินอะไรที่ตอนเด็กๆเราคิดได้แต่ว่า
อืมอืม ใช่
โตขึ้นผ่านไปสิบห้า สิบหกปีมันไม่มีโอกาสซื้อแล้วนะแต่นี่
อืม
เออ
แรกเรามันกลับมาให้คนแบบได้ใช้เออ่
เอากลับมาให้ซื้ออีกใช
แต่ว่าพี่พูดเรื่องนี้หนูโยงไปถึงเกมโปเกมอนด้วยนะ
เออ
อ่ะยังไงฮะ
ใช่ปะทำไมถึงดังแล้ว
อ่า
เออทำไมถึงดัง
คนแบบว่าเฮ้ยทำไมบางคนเขาคิดอะบางคนแบบเฮ้ยโตแล้วอายุก็เยอะแล้วมาเล่นโปเกมงโปเกมอนอะไรเงี้ย
อื
อ่า
ก็ลองย้อนไปเหมือนแบบตอนที่เขายังเป็นการ์ตูนอยู่ใช่
ม
อ่
ไหมตอน
อ่าอ่าอ่า
า
คนที่เล่นอะช่วงคนที่เล่นเขาก็อยู่วัยอยู่วัยเด็กดูกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อืมเติมความฝัน
อืมเป็นไปได้
อืมใช่
วัยเด็กนะเออ
ใช่ใช่วันนี้ได้จับจริงๆแล้วไง
เออ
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 ก็เหมือนแบบเป็นพระเอกใน
เออเออ
อันนี้เรียกว่ามันพัฒนาขึ้นไป
เรื่อง
ใช่
อืม
ตามยุคตามยุคสมัยของมันนะครับ
อ่า
ใช่ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการประมูลใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยจ่ายเงินไปเพื่อได้ item มันก็จะได้
ครับผม
อืม
ความภาคภูมิใจด้วย เป็นการเป็นการตอบสนองความฝันด้วยอย่างที่พี่ปอมบอกอ่ะ
อืม
อืม
อืมใช่ค่ะ
อืม
แล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังยังได้ทำบุญด้วย
ถูกต้องครับเป็นอีก point หนึ่งนะฮะ
ใช่
หล่อเลยนะไป
ใช่
อืม
ชิ้นเดียวในเซิร์ฟเหมือนขับเฟอร์รารี่อยู่ในเซิร์ฟแล้วก็ไอ้เงินที่ซื้อเฟอร์รารี่นี่ก็ไปจ่ายให้ทำบุญอีกโอ้โห
เออ ให้บ้านนกขมิ้นใช่ไหม
เออ
หล่อสองชั้นเลยอ่ะ
เออ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารที่ This is Game นำมาฝากเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆสามารถไปติดตามข่าวสารได้ที่ This is Game TV แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของ This is Game Thailand ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
จบเร็วเนาะ
เย้
เย้เห็นไหมดู alert เลย
อ่ะโอ้ยเข้าสปอนเซอร์ต้องเฮฮาขนาดนี้
ครับผม เออ ฮะวันนี้ทีมมีอะไรมาฝากครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสามคนนะคะจะมาฝากเกมใหม่สองเกมด้วยกันค่ะ
ครับผม
อ่า
ใช่แล้วซึ่งดูลุ่งแน่นอน
นี่
อ่า
มีลำไม่รู้จะชี้อะไรมีลำนี่
จะชี้อะไรเราทำไม
เออรู้
เกมอะไรคะเกมอะไร
อ่าเกมแรกเกมอะไรครับ
ชื่อว่า Dawn of War ค่ะ
วออ่า
เออรุ่งอรุณแห่งสงครามอ่
อ่า
อ๋อ
าอะไรอย่างเงี้ย
เกมนี้มีจุดเด่นยังไงคะพี่ปอม
มันเป็น เอฟ พี เอส แบบไฮบริด
อ๋อ
ไฮบริด
อ่ามันคือเป็น
ใช่
เอฟ พี เอส กับ เอ็ม เอ็ม โอ ผสมกันเลย
อื
ใช่ถ้าคุณ
เออ
ม
เบื่อที่จะเล่นแบบสร้างห้องคุณก็ไปตี monster ไปยิง monster
อ่าเป็นเอ็ม
อ๋
เอ็ม โอ
เออเป็นเอ็ม
อ
โอ เป็นแบบ Open World วิ่งไปแต่ถ้าเกิดคุณเบื่อในการเก็บเลเวลก็มายิงกับเพื่อน
อ่า
อ๋
เอ
ก็แบบหาความ
อ
อ
เทพนะ
ใช
เออ่แบบทีมแบบ เอฟ พี เอส ก็ไปเล่น
ใช่
แล้วตัวละครมันเป็นแบบไหนอะตัวละคร
ได้ ตัวละครรู้สึก patch แรกมันจะเป็นแบบโหมดดูแบบซอมบี้ซอมบี้กับทหารหน่อย
ซอมบี้เป็นโหมดซอมบี้
อืมทหาร
เขาบอก patch ต่อไปอย่างนี้มันจะมีอะไรเยอะมาก
มีอะไรเยอะนะ
เออ
อืม
ฮะก็ตอนนี้ก็จะมีตัวละครผู้หญิงผู้ชายสองคนให้เลือกก่อนเอ
อ่า
อนะครับแล้วก็
ครับก็เก็บเวลได้
ใช่
client เล็กมาก client สองเมกอะ
สองเมกเล่นผ่านเว็บ
เล่นผ่านเว็บ
เล่นผ่านเว็บได้
เออ
เออเดี๋ยวเราดู
ด้วยใช่เปิดเปิดวันไหนเปิดวันไหน
เอฟ พีเอส เล่นผ่านเว็บกันละ เปิดวันที่สามสิบสิงหา
สิบ
สามสิบสิงหา
ใช่
เอ๊ะสคริปต์นี้แม่งสคริปต์ครีมหรือเปล่า
นี้
เออน่าจะเหมือนเออแล้วถามทำไมนี่มันโยนมาตลอดเลยนะเออ
เปิดวันไหนเปิดวันไหน เออมันโยนมาทำไมเนี่ย
ก็ให้พี่พี่พูดไง
ใช่ใช่ อ๋อโอเค
อ๋อ
เออ
นะฮะก็สามสิบโดยประมาณเนาะไม่
ใช่ใช่
นะครับ
ประมาณนี้แหละ
อืม
ใครที่ชอบสาวก
อืม
เอ็ม โอ อ่ะไม่น่าพลาดแล้วก็สาวก
อ่า
เอ พี เอส ไม่น่าพลาดเหมือนกัน
ไปลองดูไปลองดู
อ่า ใช่ใช่
รวมกันนะฮะ
อ่า
ใช่ส่วนเกมที่สองครับน้องครีม
เกมต่อมานะคะชื่อเกมว่า Chaos Chronicle
ใช่อันนี้ก็เป็น
อ่าตัวนี้เป็นเกมมือถือ
เกมมือถือเอ็ม
อืมเกม
เอ็ม
อ่า
มือถือ
โอนะฮะ
เมื่อกี้คิมก็ลองเปิดแล้วภาพสวยมากเลยนะ
น่ารักครับ
รู้สึกว่าเปิดแล้วนะคะใช่ลองไปโหลดเล่นเล่นกัน
เปิดแล้วให้เล่นแล้ว
อ่า
ตอนนี้รู้สึกวันนี้เขาเห็นเขาว่ามีอัปเดต
ได้
patch ด้วยนะครับอัปเดต patch ใหม่เข้าไปก็ใครสนใจก็
อืม
search ใน แฟนเพจก็ได้นะครับก็ search ว่า
แฟนเพจได้หรือ search ใน App Store Play Store ได้
App Store ใช
Chaos Chronicle C H A O S Chaos แล้วก็
่
Chronicle C H O แล้วก็ N I C L E
นี่แหละ
อืม
อ่า
ครับผม
ส่วน Dawn War นี่เว็บไซต์หรือแฟนเพจนะครับ
เว็บไซต์
เว็บไซต์เป็น dow dot in dot th
เย่
เข้าเล่นกันได้เลย สองเกม สองอารมณ
มันแน่นอน
์